เจ้าก็เป็นผลงานตีโบกระบวนไปเก็บได้นะเจ้าเขาดูอ่ะปอได้เก่งเนาะได้สักหม้อแกงนะเจ้าจัดงามพอดอใหญ่เลยหงไม่โป้มือปุ่นอ่ะ
สวัสดีเจ้าโบนะเจ้าวันนี้ก็จะป้าไปเก็บเห็ดนำแล้วปะไปกันเลยเจ้า
ก็พอเผื่อเจอเนาะเจอแล้วบ่วันนั้นได้เสนี่บ่อ๋อนี่หอยเฮาแล้วกันนะอ๋อนี่ดอก
อืมเอาไว้น่ะ
ออกหน่อยเอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ให้มันใหญ่ไปเข้าป่ากันเลยบนเจ้าเลยเฮ็ดเจ้าเลยเฮ็ดเห็ดอยู่นี่มันมาได้น้ำแล้วทีนี้มันก็เลยแก่บนเห็ดผึ้งเจอเห็ดผึ้งอยู่นี่อันนี้ก็ออกละแต่ว่าบอกเอาเตี้ยเดี๋ยวไว้มาเอาวันพุธเอาปกไว้ก่อนเนาะจองอะเด้อดอกนี้บ่จองอะเด้อออกอยู่นี่เจ้าพอเนาะวันนั้นเฮากับแม่วันนั้นอย่างนี้เฮาแม่กันนี่บุญ
โบแม่เขาไปเข้า
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เจ้าอันนี้ได้อยู่เจอแล้วเด้อเจ้าเจอแล้วเด้อนี่พอดูเดี๋ยวจะให้พอไข่หันเห็ดห้องนี่อันนี้เห็ดนะเจ้านี่โหคอนเตอร์ <laughs> นี่หน่อยเองโอ้กำลังงามเลยเจ้านี่กำลังกินออกนี่เห็นหน่อยแล้วก็นี่พอดอถ้าพอดีๆนี่มันปอบอยู่กับมันปอบอยู่กับไม้หมดอะปอบอยู่กับใบหญ้านี่โด
อืม
หันไหมตอนแรกเขาไปที่หันเขาก็นึกว่าเป็นใบไม้เพราะว่ามันพอยังใบไม้เนาะมีเห็นว่าตรงเนี้ย
ตรงนี้แล้วกันเนินมันออก
เจ๊ป่ะจำได้เลยบอกอ่ะตัดเอาเลยมีดนี่คมนะกว่ามีดจะลวดใส่มือขนาดเลยเด้อเนี่ยไปแล้วบอกพอโดได้อยู่ได้อยู่โอ้นี่ปืนใบไม้ไปก็มีพอดูเก็บเอานี่เหรอแม่นอยู่เด้อนี่วันนี้ อันนี้มันเป็นแฮนะเจ้า มาเอาละ เอาแขวนไว้นี้ก่อน โอ้บ่ค่อยดี อันนี้ก็บ่ค่อยดี เอาขว้าง เอาขว้างไว้นี่เจ้าให้เจือมันออกอยู่นี่ โอ้อยู่ปืนเพ่มีแหมโดนเนี่ย อ่ะนี่เจ้า หน่อย ฮะดู เฮ็ดต้นอ้วนขนาด พอดู ยังงามเลยอ่ะ นี่มันยังมีเจืออยู่นะเจ้านี่ถ้าสมมุติว่า เห็นสักฝนลงมาสักหานี่ตัวแน่มันจะ บอกว่าถ้าฝนลงมาสักหานี่ถ้าจะได้อยู่ อันนี้ดอกน้อยกำลังกิน มาหันเลยบอก โอ้บนเป็นว่ามันออกมาเพิ่มเนาะเจ้านี่ ฮะดู หันก็ น้อยๆไปเนี่ย หันตีงละเอามือลูบไปเลยนะเด้อ อันนี้นะเจ้าเห็ด ได้นี่เห็นหน่อย โอ้ยจะปักกันแต่ เสาะไปเห็นหน่อยเด้อโอ้ออกไปปุ้นเห็นมะ นี่ไปปุ้นเห็นหน่อย โอ้นี่ดูเจ้านี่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 หันนี่เห็นมาคนละกำลังงามเลยอ่ะ เอาบนเก็บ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  บนน้องรักเก็บเลยน้อง
เก็บบ่ไหวแล้ว <laughs>
ออกไปปุ้นเห็นของเขาก็มีของเขาก็
ที่ไหน
ยังเก็บบ่หมดที่ทางตะกี้ไปเนี่ย
ไปเอาอะไรขอเก็บนี่
เออ กำลังงามเลย เก็บเลยเนาะ โอ้กำลังงามกำลังงาม นี่เจ้า โอ้โหงามขนาดพอดอก
โอ้อันนี้ใหญ่ดี
เห็ดอันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเขากำลังงาม โอ้แปะอยู่นี่ดอกหนึ่งเจ้าพอดอก เอามือดึงเอาเลยดีกว่าอ่ะดอกนี้กำลังอ้วนเลยพอดอก แล้วเจ้าเจอหน่อยหนึ่งปุ่นบนหั่นหั่นหน่อยแน่ หันหน้าแน่ โอ้บเก็บเลยดีกว่าอีนี่
ขอจิ้มข้าวบัวพอเนี่ย
นี่เขาดอก โอ้อันนี้มันเห็ดอะไรอย่างคะเนี่ย เออเนี่ยเอามาพอดอกมันยังไม่น่าฮักกันเนาะ โอ้โอ้จัดงามพอดอกใหญ่เลยผมไม่โป้มือปุ่นอะ
เจ้านี่นะเจ้าก็เป็นผลงานตีโบกระบวนไปเก็บได้นะเจ้าค่ะโด อันนี้เห็ดผึ้งเจ้าเห็ดผึ้งน้อยบนเจอ น่าฮักดี อันนี้ถือว่าพอได้เก่งเนาะ ได้สักหม้อแกงนะเจ้าเออเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้าเดี๋ยวไปเสาะเห็ดต่อเจ้าไว้เจ้า